สวัสดีนะทุกคน วันนี้ผมมาเล่นเกมDragon Rise ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือ ไอชีวิตของมังกร ใช่ แปลตรงๆเลย เนี่ย เพลง คนที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมเข้ามาใหม่แรกๆ ซึ่งเอาจริงผมเคยเล่นเกมนี้ แต่เป็นรหัสเก่าที่โดน nerf ไปแล้ว เอาละ สร้างมังกรกันเลย นี่เรา แล้วก็รอ ไม่มีตัวละคร ยังไงมาละ อันดับแรกคือ อันนี้คือต้องเป็นการแต่งตัว ใช่ แต่งตัว ขอเวลาสักแป๊บนึงนะ หลายตอนนี้ตัวละครมังกรของผมก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาจริงมันมีของตกแต่งอื่นๆอย่างนี้นะ ไหนเช่นปลายหางเนี่ย เนี่ยขน ขนแผงคอ ขนอันนี้ ขนเนี่ย จำนวนมีลงไป โอ้ What? เดี๋ยวผมมีอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมีอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ เออ แป๊บนะ แป๊บนะ ผมมีอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่สู เอานะ สีเขียว แล้วก็พอแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็ โอ้ ตอนเช้า โอเค แต่งตัวเสร็จแล้วก็เปลี่ยน ก็ต้องตั้งชื่อด้วย เพศหญิง เพศชาย อายุ เนี่ย เพศหญิง เพศชาย อายุ วัยรุ่น ปรับสุขมัน เก่า ไม่ใช่แก่เหรอ Dragon name ผมแจ้งชื่อว่าเป็น รอแป๊บนึง